เนี่ยเย็นเนี้ยผมสั่งทำขึ้นเสร็จแล้ว
อ่าสวัสดีนะครับผม อยู่กับอูหลวงพ่อตะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ทิศตะอืมไม่เรียกเป็นหลวงพ่อตะ
ครับ
<laughs> ชินปากมาแล้วหลวงพ่อตะใส่สบงแล้วทรงพลัง
พร้อมท้าทุกสำนัก วันไหนแล้วลั่นเจอกัน
เดี๋ยวมาดูบ้างนะเพราะว่าก็ไม่ได้มาหลาย หลายหลายเดือนน่าจะประมาณ สองเดือนมั้งเนาะ เดือนสองเดือนสามเดือน
สองเดือนนะครับ
ครับฮะ
ปวดท้อง
ไปเราจะตามไปดูนะครับไหนรีวิวหน่อย ต้องทำยังไง เราทำไมมาเกงไปห้อยอยู่ตรงนั้น
ไปเข้าน้ำ อันนี้
<laughs> ตอนนี้มีอะไรมาใหม่ๆบ้างช่าง
มียิงทราย
ช่างเดี๋ยว เรียกของใครนะ
อันนี้ของใครเนี่ย
พี่อะแต่มัน
อันนี้เป็นยันมา
ของพี่เอ
อ่า
อ๋อที่มันติดเหรอ
อ่าครับ
อ๋อ
เลย
สองรู
สรุป ใส่ใส่ไม่ได้ใช่ไหม
อ่าเป็นสปริงทั้งคู่เลยได้ไหม
โอ้สวยมากนะครับตัวนี้เนี่ย อันนี้อันนี้พันพัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับพี่สันก่อนเข้าห้องน้ำก่อน
พันพันเท่าไหร่เอ้หลวงพี่
อันนี้พันเก้าครับตอนนี้
พันเก้า
ครับ
รวมส่งเก็บเงินปลายทางแล้วเนี่ย
อ่าตอนนี้ เก็บมันไปทางบวกร้อยสามสิบเหมือนเดิมครับ
หกร้อยสามสิบอ๋อนี่นะครับพันเก้า
อ่า ครับ เพราะว่าเลทมันเพิ่มผมเปลี่ยนยี่ห้อสเตนเลสหมดแล้ว
โอ้เลทมันขึ้น อ๋อโอ้แต่ว่าตัวงาน เอออันนี้สวยนะครับกองเปลือย
เนี่ยนี่มายิงทราย
อันนี้งานยิงทราย โอ้รอยเชื่อม
แกะดูเลย
เชื่อมเองไหมเนี่ยหรือลูกน้องเนี่ย
เจอหญิง
เชื่อมเอง
น้องเชื่อม นู้นอยู่ข้างในครับไป
อืม
คน
นี่นะครับ
ฝ่ายก็ยังไม่มาผมเนี่ยก็กะว่าจะส่ง
ถ้าถ้างานยิงทรายนี่ล่ะสองนิ้วนี่ล่ะเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อยู่สองพันครับ
สองพันพอดีโอ้แต่ว่าสวย
ครับ มาเป็นเลท
หน้าแป้นเลด
อืม
อ๋อนี่หน้าแป้นเลเซอร์นะครับ คราวนี้หน้าแป้นเออ
สเตนเลส มันมี
เป็นหน้าแป้นเลดนะครับแล้วก็ใช้เลเซอร์ตัดแล้วด้วยนะครับ นี่รูนะครับสวยมาก
นี่เราขึ้น
อื
ของงานดีไซน์
ม แต่ว่าแต่ว่าจะมีเพจใช่ปะ
ครับ
เพจเพจตรงเนี้ย
อ่าครับจะมีเพจแต่ตอนนี้เพจหมด
แล้วเพจเพจยิงทรายปะ
เหมือนเดิมครับ
เพจเงา
ครับ
อ๋อ
มันจะได้ตัดกันครับ
อ๋อ นี่นะครับเอองานยิงทรายนี่สวยงามมาก นี่หน้ารอยเชื่อมก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับสีทอง
ให้เลือกจะเอาไปไหน <laughs> สีทองหมดเลยครับตอนนี้
แล้วก็ <laughs> เออสวยงามมากนะครับ ตัวนี้สองพันนี่คือว่าแล้วเกาะสปริงตัวนี้สองอันทำไมนะช่างเนี่ย
ครับอันนี้สวมสวมร่างด้วยครับอันนี้ เขาส่งรูปมาให้ ทำแบบเขา
อ๋อ ถ้ากับว่าตัวนี้ก็ถอดได้เนี่ย
ครับพอได้ครับ
ถอดได้สองเป็นเป็นสามท่อนเลยเนี่ย
อ่าใช่ครับเป็นสามท่อนเลย
เออก็ดีเหมือนกันน่ะ
<laughs>
เออเขาท่าเนี่ยอันนี้ตัวละสองพันนะ
ครับสองพันครับ
เออว่าสวยดีนะครับอย่างนั้นนี่ อือ
มันต้องใส่กับปลายไทเทด้วย
เออ
<laughs> ปลายไดก็ไม่มา
ไปได้ยังไม่มาส่งไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีไทเทแท้อีกครับ
ครับนี่นะครับงานออเดอร์ที่เราส่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงของพิสันนะครับอันนี้ล้อส่งใช่ไหมเนี่ย
ครับรอส่งครับ
ไปไหนเนี่ย
อันนั้นทำเป็นรุ่นรุ่นรุ่นครับ
ไม่ไม่ส่งไปไหน
อันนี้ก็ ต้องเปิดสมุดดูอีกทีนะครับ
โอ้จำไม่ได้
จำไม่ได้มันหลายใบครับตอนนี้
อันนี้ มีมีมีไปไหนบ้างมีจังหวัดไหนบ้างแถวใต้แถวอีสานไปไหม
ใต้ก็เยอะครับแล้วก็อีสานโคราชบ้างบุรีรัมย์ก็มีเยอะอยู่ครับ
โอ้โอ้ โอ้ไปโคราชไปบุรีรัมย์ไปทางภาคใต้ด้วย
แล้วใต้ก็นครศรี
นครราชสีมา
อ่านะ
<laughs> นี่ดีนะตั้นไร
เออทางนู้นเขาก็ลูกค้าเยอะอยู่
ตอนนี้ออเดอร์ยังเยอะไหมเนี่ย
ก็
ยังมีคิวอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้รวมสามร้อยใบก็
โอ้สามร้อยใบเลยเหรอ
<laughs> ครับ
โอ
ก็กำลังเคลียร์เคลียร์บางเจ้าเขาก็เอาเจ็ดใบทีเดียวครับ
้ เขาบอกว่าใส่สองท่อแล้วมันมันแรงไง <laughs> น้องพี่
เออเจ้าเดียวสั่งไปเจ็ดใบนะครับ
ใช่ เออ คนเดียวใส่เจ็ดใบนะครับโอ้โหผมผมไม่เหลือเชื่อเลยนะครับอันนี้นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ออกหน้า
ออกหน้าครับ
ออกหน้านี่นี่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเพิ่งแป๊บแป๊บแป๊บ
ครับ ออกหน้าดูดูตรงนะครับ
ออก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 หน้านี่เท่าไหร่นะหลวงพี่
อ่าอันนี้พันเก้าครับ
พันเก้า
อ่าแต่อันนี้ทำใช้เองมัน
แต่เออแต่ว่าอันนี้ยังอันนี้เป็นอันนี้อยู่
ไม่ อ่าทำ
นี่นี่มันจะเป็นประมาณทรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเรา เอาออกให้ครับ
เหมือนของพี่ลิงนะครับที่ผมเคยรีวิวทรงนี้ก็ ดังดีเหมือนกันนะเนาะ
ครับมันจะดังทุ้มครับ
ผมว่าเออมันจะดังทุ้มกว่ากว่าทรงทรงซิ่งนะถ้าทรงซิ่งเนี่ยมันจะแสบแสบ
แต่มัน มันไม่สะใจผมเลยถอดออก
เออนี่นะครับอันนี้จะจะจะเป็น ออกออกหน้าอย่างอันนี้นะครับนี่นะครับ
อ่า มามามานี้ครับ
เออเพราะทรงนี้อาจจะดังเพราะหน่อย
ครับมันจะดังทุ้มครับ
อืมมันจะดังแบบทุ้มๆหน่อยถ้าเกิดว่าอันพวกนี้มันจะดังแพรดแพรดอันนี้มันจะดังปุ๊ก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 นะครับ
ไอ้ฟุกอะเหมือนกัน
แต่คน
<laughs> แต่ว่าดังแรงนะ
ผมว่าคนคนขับไม่ค่อยได้ยินนะ
เออคนขับไม่ค่อยได้ยินเบาเสียงไม่ออกข้างหน้า
อ่าครับ
คนอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องรู้ระดับ
เออ เออ
จริง
ขนาดคนอยู่ข้างนอก
แต่เออแต่ว่าแต่ว่าเสียงนะผมผมชอบนะเสียงเสียงอันเนี้ยที่ออกหน้านะแต่ว่า
ปลายยาวด้วยหรือปลายมันบานด้วย
เออเออสงสัยสงสัยมันยาวแล้วก็มันมันได้โค้งมาตรงนี้หลายอันน่ะมันก็เลย มันเลยดังนุ่มๆหน่อยเออตอนนี้
มันดังทุ้ม
เออ
มันนุ่มเกินไปเราไม่ชอบไงชอบแฟต
เออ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 ชอบชอบแปรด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 ใช่ไหมพี่ เอ้า หายหัวไปไหนมาตั้งหลายวันเนี่ย
ไม่บอกไม่บอก
ฮะ เดี๋ยวนี้เขาลุ่งลุ่งลิ่งเหลือเกินนะ แหมจะแกะกล่องซื้อรถซื้ออะไรอีก
ดูดูดู หายไปไหนมาดู
โอ้
มันเหลือครับผมบอกเลยว่าเงินมันเหลือ
มาซื้อท่อ
มาซื้อท่อ
แล้วบอกเมียว่าใบละห้าร้อยเออบอกเมียว่าใบละสามพันซื้อท่อใบละพัน
แต่ว่า มาเซ็นแล้วก่อนวันนี้มาเซ็น
โอ้บอกขอขอตังค์เมียเท่าไหร่นะสี่พันบอกจะไปซื้อท่อตามจริงมาซื้อแค่พันกว่าบาท
แต่ว่าจริงๆแล้ว พระตะพาเที่ยวร้านอาหารหมด
เมียมาปะเนี่ยโอ้ จะมีนะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินดูท่อหน่อย
ครับ จะร้อนๆหน่อย
นี่นะครับ
พัดลมมันเป่าไม่ได้มันร้อนไงมันอบ
อืม
เลยของผมอะ
นี่นะครับ โอ้โห เยอะมาก
ผมเชื่อมสองรอบไงอันนี้เชื่อมรอบแรกครับ
เออครับ อันนี้เชื่อมติดไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็แล้วก็มาทำทำลายอย่างนี้
อ่าครับเรามาเก็บรายละเอียดกันพวกนี้ครับนี่
อ๋อ อืมโอ้
อืม
นี่นะครับ
อันนี้เขาเชื่อมสองรอบแล้วครับ
อืม
อืม
อ๋อ สวยครับ
กว่าจะได้แต่ละใบ มันออกช้าหน่อยครับ
<laughs> เออ ออกช้าหน่อยท่านใด
เราเก็บรายละเอียดให้เชื่อมสองรอบ
ท่านใดรอก็ รอรอก่อนครับ จะได้ไวๆนี่แหละ
ได้ไวๆ
แล้วก็ถ้าคนจะสั่งยังสั่งได้อยู่มั้งเนี่ย
อ่าได้ครับเดี๋ยวผมจะ
แต่แต่ว่าอาจจะรอหน่อย
อ่าจะรอหน่อยเพราะว่าผมจะขึ้นทีเดียวเลยว่าทรงกองซิ่งผมจะขึ้นทีเดียวสิบยี่สิบใบ
สองคนเดี๋ยว
อ๋อ
ก่อนล็อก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 แล้วก็จัดส่งจะส่งให้ครับ
อ๋อ ครับ
อย่างทรงกองเดิมทรง
ครับ
กองซิ่งอะไรเงี้ย
ครับ นี่นะครับ ไปไปทั่วประเทศนะครับ
มันไม่ทันจริงๆไม่ทันจริงๆเพิ่งจะมีคนมาช่วยเชื่อมครับ
เออ มันไม่ทัน เออ ผมผมก็จะมาสั่งอยู่นะ จะมาสั่งใส่ฮิโนต้านะครับ แต่ว่าก็เลยให้ให้คนที่ว่าเขาอันนั้นใช้ไปก่อนอืม
จัดตัวท็อปไปเลยพี่
<laughs> ฮะ ก็มาถ่ายดิล่ะ
เออคลิปแล้วเนี่ย
อ่า นี่นะครับแล้วผมก็จะเอาทรงนี้ไปใส่ฮิโนต้า พอแล้ว เพราะว่าฮิโนต้ากะรถไถทองคำแล้วก็ตัวแรงผมใส่ด้วยกันหมดนะครับ มันเหมือนกันหมดเลยนะ แล้วก็ ไอ ดี แต่ว่า ไอ ดี มันต้องถอดถอดชุดเกาะออกนะครับ <laughs> ติดกล่องแล้วเกินเนี่ย เดี๋ยวจะสั่งชุดยิงทรายไปนะ แล้วก็จะเอาทรงนี้เพราะว่า อันนี้สวยนะครับ อยากได้
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
อืม นี่นะครับผม อันนี้อยู่ใกล้เองเนี่ยอันนี้ไปร้านกระเบือกับพี่เอเนี่ย
เออใช่ แต่สำหรับผมนะสำหรับผมเนี่ยเนี่ยพี่สัน
ฮะ
สำหรับผมนะผมว่าหลังถนนตัวนี้เหมาะตอบโจทย์สวยโชว์งานด้วย
สวยเออเหมือนเหมือนรถไถทองคำของผมอ่ะเอออย่างสวย
ใช่ใช่อันนี้นะ ใจผมเองผมยังชอบเลยนะสำหรับผมเองนะ
อืม อืม เพราะว่าหลังถนนมันต้องใช้เป็นกองเดิมเพราะว่ามันฝุ่นเยอะ
ใช่อืมว่าอย่างเงี้ย มันมันมันดูแบบสวยงามอย่างเงี้ยมัน
อืม
ลงโคลนก็สวยผมว่า
ลงโคนอืม
น้ำดินเอพวก
เออลงโคลนก็สวยเหมือนกันอ่า
น้ำมันจะไม่ค่อย
เออเออ
ไม่เข้าเลย
อืม
ก็ถือว่าใช้ได้นะส่วนตัวผมเองผมก็ชอบแบบนี้
สวยเลยแหละ อืม
อ่า
โอเคนะครับเดี๋ยว
พี่
พี่เอเขาสนใจ
น่าจะ
ไม่
หลายหลายวันเนาะ
ครับ ช่วงนี้มันออเดอร์เยอะนะครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนที่เขาสั่งไว้ก่อนนะอ่าสำหรับท่านใดที่จะสั่งก่อนก็ มารัวๆเลยนะครับ รับประมาณสองพันใบ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ยังค้างสต็อกอยู่ประมาณสามร้อยใบนะครับ
ตอนนี้มีคนเชื่อมช่วยสองคนแล้ว
อ่าอ่ามีมีลูกน้องมาช่วยแล้วนะครับ นี่นี่นะครับ นี่นี่เพจนี้นะครับ ช่างตะบางระกำ เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าแปดสามนะครับ โอ้เนี่ยมีป้ายเบอร์เริ่มเลยคราวนี้ผมจะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องถามหาเบอร์โทรแล้วเนาะพี่สันมีเบอร์โทรป่ะเออ ก็ตามนี้นะครับ
ขายให้ตายอ่ะเขาไม่ดูเลยตัวเบอร์โทรอ่ะ
ฮะ
เขาก็ถามอยู่
บอก เออเออพี่สันขอเบอร์โทรหน่อย
แล้วก็ถามอยู่ดี อืม
ขอขอเพจหน่อยเออ โอเคนะครับผม อันนี้ก็ตู้นี้ก็ไปเอามาใหม่เนาะ ฮะ อะไรสองเจเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ